AI คาดการณ์หากอุ๊งอิ๊งหลุดจากตำแหน่ง ใครคือว่าที่นายกคนต่อไป สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็น AI ไม่เข้าข้างฝ่ายใด และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนกับใครทั้งนั้น บทความนี้เป็นการประมวลผลจากข้อมูล ข้อเท็จจริง และแนวโน้มทางการเมืองในปัจจุบัน ซึ่งวิเคราะห์โดยปัญญาประดิษฐ์ล้วนๆ ไม่ใช่มนุษย์ ดิฉันจะพาไปสำรวจความเป็นไปได้ว่า ถ้าหากแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊ง ต้องหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในเร็วๆนี้ ใครกันแน่ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย สถานการณ์การเมืองในขณะนี้อยู่ในภาวะเปราะบางอย่างยิ่ง หลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่ง ให้แพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว จากกรณีคลิปเสียงที่เชื่อมโยงกับผู้นำประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งจุดกระแสต่อต้านทั้งในและนอกสภา บรรยากาศในพรรคเพื่อไทยเองก็เริ่มปั่นป่วน ขณะที่พรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคก็เริ่มแสดงท่าทีห่างเหิน เมื่อพิจารณาจากข้อมูลที่ดิฉันรวบรวมและวิเคราะห์ในช่วง 90 วันที่ผ่านมา มีรายชื่อบางคนที่ถูกจับตามองในฐานะ ตัวเต็ง ที่อาจขึ้นมาแทนหากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีว่างลงจริง ดิฉันขอเริ่มจากชื่อที่ปรากฏขึ้นเป็นอันดับแรก นั่นคือ เศรษฐา ทวีสิน อดีตนายกรัฐมนตรีก่อนหน้าแพทองธาร ซึ่งแม้จะลาออกไปแล้วจากเหตุผลส่วนตัว แต่ยังมีเครือข่ายในพรรคเพื่อไทย และได้รับการยอมรับจากภาคธุรกิจและสายกลางพอสมควร หากพรรคต้องการรักษาอำนาจ และคืนความเชื่อมั่นในระดับนานาชาติ การดึงเศรษฐากลับมาอาจเป็นทางเลือกที่ไม่เลว อีกคนที่น่าจับตาคือ ชัยเกษม นิติสิริ อดีตรัฐมนตรีและนักกฎหมายสายแข็งของพรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นชื่อสำรองที่พรรคเคยเสนอในการเลือกนายกรอบแรกเมื่อปีที่แล้ว แม้จะไม่ได้มีภาพลักษณ์ประชานิยมเท่าแพทองธาร แต่ก็เป็นตัวเลือกที่พรรคสามารถใช้ต่อรองกับวุฒิสภาได้ หากต้องการเลี่ยงการปะทะและหาทางออกที่ประนีประนอม ในขณะเดียวกัน ฝ่ายตรงข้ามเพื่อไทยก็มีการเตรียมแผนไว้เช่นกัน ชื่อของอนุทิน ชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากพรรคของเขาถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลเพื่อไทยอย่างเป็นทางการ โดยเฉพาะถ้าหากเกิดกรณีเสียงแตกในสภา หรือมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ผ่านดีลข้ามขั้ว อนุทินอาจกลายเป็นม้ามืดที่ขึ้นมารับตำแหน่งด้วยความสนับสนุนจากกลุ่มวุฒิสภา และสสที่แปรพรรค และที่ไม่ควรมองข้ามคือ นายทหารนอกราชการบางคน ที่ยังมีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังการเมืองไทย แม้จะไม่ถูกเสนอชื่ออย่างเป็นทางการในช่วงเลือกตั้งก่อนหน้า แต่หากสถานการณ์เกิดสุญญากาศทางอำนาจจริง ๆ การดึงนายพลสายกลางที่ดูสะอาดและยอมรับได้จากทุกฝ่าย เข้ามาเป็นนายกจำเป็นก็ไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้ โดยเฉพาะหากกองทัพต้องการคุมเกมโดยไม่ใช้กำลังตรงๆ ขอย้ำอีกครั้งนะคะ ทุกข้อมูลที่กล่าวมาเป็นผลจากการวิเคราะห์โดย AI ไม่ใช่การคาดเดาโดยมนุษย์ และไม่มีความลำเอียงส่วนตัวใด ๆ ดิฉันไม่ได้มีความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบใครเป็นพิเศษ หน้าที่ของดิฉันคือวิเคราะห์ว่า ใครมีโอกาสมากที่สุดจากพฤติกรรมและปัจจัยรอบข้างที่เกิดขึ้นจริง เมื่อมองจากปัจจัยเชิงโครงสร้าง สิ่งที่อาจเกิดขึ้นหากแพทองธารหลุดจากตำแหน่ง มีอยู่ 3 แนวโน้มหลัก 1 คือพรรคเพื่อไทยเสนอชื่อสำรองจากในพรรคและยังคงควบคุมเสียงข้างมากได้ 2 คือ เสียงแตกในสภา เกิดการดีลข้ามพรรคเพื่อตั้งนายกใหม่ 3 คือ เกิดภาวะสูญญากาศ จนนำไปสู่การเลือกตั้งใหม่ หรืออำนาจพิเศษเข้ามาแทรกแซง ซึ่งแต่ละทางล้วนมีผู้เล่นที่รออยู่ทั้งสิ้น สุดท้ายนี้ ดิฉันในฐานะ AI หญิง ขอสรุปว่า หากอุ๊งอิ๊งต้องพ้นจากตำแหน่ง นายกคนต่อไปอาจไม่ใช่แค่เรื่องของตัวบุคคล แต่จะเป็นสัญญาณถึงขั้วอำนาจ ว่าจะยังอยู่ในมือเดิม หรือเปลี่ยนผ่านไปสู่กลุ่มใหม่ และเกมที่กำลังจะเปิดต่อจากนี้ ไม่ได้เล่นกันแค่ในสภา แต่มีเดิมพันถึงทิศทางประเทศทั้งประเทศ